สวัสดีค่ะ พบกับ Rainbow Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปให้กันด้วยนะคะ
การทำตัวแบ๊วๆใสๆเวลาอยู่กับแฟน ถ้าทำแต่พอดีก็ดูน่ารักน่าเอ็นดู สร้างความสดชื่นสดใสเติมสีสันให้กันและกัน แต่ถ้าหากคุณมีมากเกินไป อาจจะถูกมองว่าเป็นคนไม่รู้จักโต และทำให้คนรักของคุณรู้สึกเหนื่อยใจกับคุณได้ รวมไปถึงคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน พี่น้อง ท้ายที่สุดแล้วคุณอาจจะต้องกลายเป็นคนที่อยู่คนเดียว และไม่มีใครอยากยุ่งด้วย นิสัยที่ทำให้คุณดูเป็นคนไม่รู้จักโตมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ถามจุกจิกตลอดเวลา ไม่ว่าใครจะไปไหนทำอะไร จะต้องคอยถามตลอดเวลา และจะแสดงอาการไม่พอใจ ถ้าหากว่าถามแล้วไม่ได้คำตอบที่ต้องการ คนเราต่อให้เป็นแฟนหรือเพื่อนสนิท ทุกคนต้องมีพื้นที่ส่วนตัว แม้คุณคิดว่าคุณสนิทกับเขา แต่เรื่องทุกเรื่อง เขาไม่จำเป็นต้องมาบอกหรือรายงานคุณค่ะ สอง ให้แฟนทำให้ทุกอย่าง ทำอะไรเองไม่เป็น หรือไม่คิดอยากจะทำ มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ แต่ไม่ว่ายังไง คุณก็ไม่ควรใช้ใครก็ตาม ทำให้คุณทุกอย่าง แรกรักเขาอยากจะทำให้อยู่นะ แต่พอนานๆไปเขาอาจจะรู้สึกเบื่อและรำคาญได้ค่ะ สาม ฟุ่มเฟือยไม่ประหยัด การใช้เงินแบบไม่คิด ไม่วางแผน บ่งบอกว่าคุณเป็นคนไม่มีวินัย ไม่ใส่ใจอนาคต ไม่มีใครอยากลงหลักปัก หรือใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนที่ใช้ชีวิตไปวันๆ โดยไม่คำนึงถึงอะไร ต่อให้เจอสายเปย์ แต่ถ้าคุณใช้เงินแบบหวานทิ้ง สักวันก็จะโดนเทจนไม่เหลือใคร สี่ ไปไหนคนเดียวไม่ได้ จะไปไหนทำอะไร คุณต้องให้มีคนไปด้วย ทำอะไรคนเดียวไม่ได้ โทรจิกให้แฟนมารับไปส่งตลอดเวลา คนเราต่างก็ต้องมีภาระหน้าที่ มีงานมีการต้องทำ จะให้มาคอยเฝ้ารับตามส่งคุณตลอดเวลา เขาคงไม่ต้องทำอะไรกันพอดี เห็นไหมคะ ว่าการทำตัวเป็นเด็กที่คุณคิดว่าแบ๊วๆใสๆ บางครั้งคนอื่นเขาไม่ได้รู้สึกว่าน่ารัก แต่ในทางกลับกันอาจสร้างความเหนื่อยใจและน่ารำคาญให้กับคนอื่น ถ้าคุณมีพฤติกรรมต่อไปนี้ควรปรับตัวได้แล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เลิฟแคมปัสสตาร์ ดอท คอม และขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ